How, how you like that? You gon' like that? Da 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 da.
สาวก PUBG Mobile และชาว Blink ทั้งหลายเลยนะคะ ตอนนี้ PUBG เขาพา BLACKPINK มา landing อยู่ในเกมแล้วจ้า และล่าสุด PUBG Mobile มา collab กันกับ BLACKPINK ค่ะ คิดดู ถ้าคุณสามารถเล่นเกมกับเหล่าสาวๆ ใน BLACKPINK ได้จะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย add ไปหา BLACKPINK ได้อะแล้วคุณสามารถ add เขาแล้วก็สามารถส่งของขวัญไปหาเขาได้จริงๆ ผ่านจออ่ะแหมวิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่ร่วมกิจกรรมตามที่กำหนดก็จะได้รับแท่งไฟสติกเกอร์ไอเทมลายใหม่ด้วย พอได้รับแล้วเนี่ยก็จะสามารถส่งให้เพื่อนๆหรือสี่สาว BLACKPINK ได้ หรือจะเติมเงินเพื่อแลกรับแท่งไฟได้นะจ๊ะ แล้วส่งสติกเกอร์ให้ยังไงอ่ะ กดไปที่ปุ่ม add เพื่อนใส่รหัส ไอ ดี สาวๆ BLACKPINK ที่ทางเพจ PUBG Mobile เขาบอกไว้ แต่สังเกตดีๆนะ ตัวจริงจะมีคำว่า PUBG Mobile Partner อยู่บนหัวเท่านั้น สมมติว่าจะให้ลิซ่าก็พิมพ์รหัสของลิซ่าเนี่ยใส่ลงไป แค่นี้ก็ add friend แล้วก็ส่งสติกเกอร์ให้ได้เลยค่ะ ก่อนส่งเราสามารถพิมพ์ข้อความสั้นๆ บอกไอดอลเราได้ด้วย บอกไปเลยความในใจนะบอกเขาไป และพิเศษสุดๆ ถ้าใครซื้อสติกเกอร์แท่งไฟจนติด top ห้าเนี่ย คุณจะได้อัลบั้มใหม่พร้อมลายเซ็นของสี่สาว BLACKPINK ครบเสร็จทันที โอ้เล่นเกมมีไอเทมพิเศษ แถมลุ้นรับของรางวัลที่สุดพิเศษอีกอ้าวแล้วจะรู้ได้ยังไงอะว่าเราซื้อสติกเกอร์อะไรไปเนี่ยอยู่อันดับไหนแล้ว กดตรงไอคอนรูปไฟนี่จ้ะแล้วก็จะได้รู้ว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ยิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์รับค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เขายังมีกิจกรรมสนุกสนุกแจกของรางวัลเยอะมาก แถม PUBG Mobile เขาอัปเดตด่าน Erangel รูปแบบใหม่ ได้ฟังเพลงใหม่ๆ Love Sick Girl เพลินๆ ที่หน้าล็อบบี้เกมแบบนี้ แถมใครที่เป็น Blink เตรียมวิ่งเก็บ AirDrop แบบฟินๆ ได้เลยค่ะ เพราะว่าคุณจะได้พบกับกล่อง AirDrop สีชมพูโลโก้ BLACKPINK รวมถึงเล่นเกมเพื่อสะสมคะแนนรับของรางวัลใหม่ๆ อีกด้วย พูดมาขนาดนี้เหล่า Blink ทั้งหลายที่ยังไม่ได้เล่น PUBG ลงไปลองเล่นกันดูค่ะ รับรองคุณจะได้รู้สึกเหมือนใกล้ชิด BLACKPINK ไปอีกขั้น How you like
How you like that?
that that that
You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da.